สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ค่ะ วันนี้มาช้อปปิ้งที่เซ็นทรัลพลาซาโคราชค่ะ ซึ่งเป็นศูนย์การค้าที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานนะคะ และเป็นอาคารต้นแบบประหยัดพลังงานค่ะ ที่นี่ผนังหลังคาไฟฟ้าแสงสว่าง ระบบปรับอากาศออกแบบตามเกณฑ์ Building Energy Code หรือว่า BEC นะคะ และล่าสุดนี้นะคะมีการติดตั้ง solar rooftop บนหลังคานะคะ เกือบ 1 เมกะวัตต์ค่ะ ซึ่งไฟฟ้าที่ผลิตได้นะคะ ก็นำมาใช้ที่ศูนย์การค้าแห่งนี้ค่ะเซ็นทรัลพลาซาโคราชนะคะ มีพื้นที่ใช้สอย 238,000 ตารางเมตรนะคะ สามารถประหยัดพลังงานได้ดีกว่าเกณฑ์ BEC ถึง 69.4% ค่ะ ได้ฉลาก BEC ระดับดีมากค่ะ คุณโกมลบัวเกตผู้อำนวยการสำนักกำกับและอนุรักษ์พลังงาน กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานนำคณะสื่อมวลชน เยี่ยมชมศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่านครราชสีมา ซึ่งเป็นหนึ่งในอาคารที่ได้รับการรับรองอาคารธุรกิจในระดับดีมาก ที่เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานการออกแบบอาคารเพื่อการอนุรักษ์พลังงาน หรือ Building Energy Code BEC มีการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพทุกขั้นตอน ไปฟังแนวคิดของผู้บริหารนะคะ ในการออกแบบอาคารแห่งนี้ให้ประหยัดพลังงานค่ะ
เราเป็นอาคารขนาดใหญ่ต้องใช้พลังงานมาก วิธีการทำงานเราแบบออกเป็น2ส่วนนะคะ
ค่ะ
คือโครงสร้างสถาปัตย์แล้วก็งานระบบเพื่อให้ประหยัดพลังงานสูงสุดค่ะ
โครงสร้างภายนอกเนี่ยก็ต้องประหยัดพลังงานด้วยการกันความร้อน งานระบบต่างๆเนี่ยต้องบอกว่าสำคัญที่จะลดการใช้พลังงาน
ถูกต้องค่ะ
จุดไหนบ้างคะ
ในแง่ของอาคารสถาปัตย์ก่อนนะคะ เราสร้างอาคารนี้ส่วนใหญ่จะเป็นอาคารทึบแต่เราก็ต้องพยายามสอดคล้องกับผู้บริโภคและร้านค้าก็คือจะมีกระจกนะคะเฉพาะด้านหน้าที่เป็นทางเข้าชั้นหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือกระจกทางด้านบนนะคะก็คือ Sky Roof ของเราซึ่งตรงนี้เราใช้กระจก
ค่ะ
Low E นะคะแสงสว่างเข้ามาแต่ความร้อนก็จะเข้ามาน้อยกว่าแล้วก็ด้านข้างเนี่ยเราประกบด้วยอาคารจอดรถทั้งสองด้านเพราะฉะนั้นจะเป็นฉนวนไม่ให้ความร้อนเข้ามาในอาคารด้านข้างอีกด้วยแล้วก็อาคารนี้จะหันทิศเหนือใต้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราออกแบบอาคารโดยคำนึงถึงเรื่องทิศเรื่องแสงเรื่องความร้อนที่จะเข้าอาคารทั้งหมดในแง่ของสถาปัตย์ค่ะ
ระบบภายในอาคารเนี่ยสำคัญโดยเฉพาะเครื่องปรับอากาศ
ค่ะ ห้างสรรพสินค้าเนี่ยลูกค้าเข้ามาก็ต้องการความเย็น
ใช
ในข่ณะเดียวกันเราก็ต้องประหยัดพลังงานเพราะฉะนั้นเราลงทุนในระบบ chiller นะคะระบบ cooling tower ระบบปรับอากาศทั้งหมดใช้ high efficiency สูงสุดทั้งหมดโครงการทั้งหมดเลยนะคะเราใช้
ค่ะ
LED 100% เลยค่ะคุ้มค่าในการลงทุนแล้วก็แนะนำให้ทุกๆอาคารใช้ด้วยค่ะ
การลงทุนระบบอนุรักษ์พลังงานแบบนี้เนี่ยลงทุนเพิ่มเยอะไหมคะกับโครงการขนาดใหญ่
ไม่มากนะคะประมาณ 2-3% นั่นเอง
สิ่งที่ศูนย์การค้าได้คืออะไรบ้างคะ
เราภูมิใจที่ว่าเราได้เป็นส่วนหนึ่งของชุมชนที่รู้จักใช้พลังงานอย่างมีคุณค่าประเทศชาติก็ลดพลังงานทางผู้ประกอบการก็ได้ลดค่าใช้จ่ายและท้ายที่สุดเนี่ยเราก็คืนให้สังคมอะค่ะ
เซ็นทรัลพลาซ่าโคราชเป็นอีกอาคารหนึ่งที่จะเป็นต้นแบบและแนวทางของการนำไปปรับใช้เพื่อการวางระบบอาคารธุรกิจในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ที่พาสื่อมวลชนมาจะได้ให้พวกเรานะครับได้รู้ได้เห็นว่าการออกแบบอาคารเพื่อการอนุรักษ์พลังงานหรือโครงการ BEC เนี่ยนะครับสร้างได้จริงนะครับแล้วก็ให้ทุกคนได้เข้าใจว่ารูปแบบจริงๆมันเป็นอย่างไร
ที่เซ็นทรัลโคราชนี่ได้ฉลากดีมากด้วยนะคะในภาคอีสานเนี่ยมีอาคารใหญ่ๆที่เข้าเกณฑ์ BEC มากน้อยแค่ไหนคะ
มีประมาณสัก 38 อาคารนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นสถานศึกษานะครับ แล้วก็อาคารธุรกิจขนาดใหญ่ ซึ่งเราประเมินหลักการทางด้านวิศวกรรมและสถาปนิกแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะลดการใช้พลังงานถึง 60 ล้านบาทต่อปี หรือประมาณ 1.5 พันตันน้ำมันดิบต่อปี
ตามเกณฑ์ Building Energy Code เนี่ยปี 62 เนี่ยจะเริ่มบังคับใช้หรือยังคะ
โครงการ BEC นะครับเป็นเรื่องการออกแบบอาคารเพื่อการอนุรักษ์พลังงานเป็นโครงการที่ผลักดันโดยรัฐบาล และก็คณะปฏิรูปของประเทศนะครับผ่านครม.เรียบร้อยแล้วนะครับไปที่กฤษฎีกาคาดว่าในปี 2562 นะครับก็จะทยอยบังคับใช้ 10,000 ตารางเมตรนะครับในปี 2562 นะครับและปีถัดไปก็ 5,000 ตารางเมตรนะครับจนถึงตามกฎกระทรวงของเราก็คือ 2,000 ตารางเมตรขึ้นไป
ท่านผู้ชมคะศูนย์การค้าเป็นหนึ่งใน 9 อาคารขนาดใหญ่ที่ต้องมีการออกแบบตามเกณฑ์ Building Energy Code หรือ BEC ค่ะ